เวลานี้คุณรอคอยคนทางไกลอยู่ใช่ไหม คนทางไกลของคุณเขาจะมาไหม เขาจะกลับมาไหม เรามุมพลังงานไพ่เป็นคลิป random เป็นดวงโดยรวม คุณรอคอยคนทางไกลของคุณอยู่ใช่ไหม คนทางไกลเขาจะมาไหม สามใบนะ การรอคอยของคุณจะสมหวังไหม คนทางไกลของคุณเขาจะมาไหม ชาวธาตุไฟใต้สำรับ The Sun คนคนนี้ของคุณที่ผ่านมามีประเด็นต่อกันใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างคนนี้คิดถึงคุณนะ The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีเข้ามานะ เขาจะติดต่อสื่อสารหาคุณนะ คนทางไกลคนนี้ เขาจะติดต่อหาคุณ เขาจะมาดูแลคุณ เขาจะมา support คุณ คุณคนที่มีค่าสำหรับเขามากมาย เขาจะมาดูแลคุณ เขาจะมา support คุณนะ คนทางไกลคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากนะ คนทางไกล เขาคิดถึงคุณมากมาย Wheel of Fortune โชคชะตาวาสนาของคุณ มีวาสนาต่อกันอย่างแน่นอน คนทางไกลคนนี้เขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอน พร้อมจะมา support คุณ เขาจะมาดูแลคุณ เขาจะมา support การเงินคุณนะ คนทางไกลคนนี้เขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอน วาสนาของคุณ Wheel of Fortune โชคชะตาวาสนาของคุณมีต่อกันอย่างแน่นอน